วันนี้สินค้าสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า เป็นกระปุกออมสินนะฮะ เท่าไหร่อันนี้ถ้าซื้อมาอะไรนะ
300กว่าบาท
300 บาทเนี่ย
จำไม่ได้ว่า300เท่าไหร่
ใส่ถ่านละ
เอ้ยหยอดแบงค์ร้อยไปดิ
กระปุกออมสิน ลาซาด้านะสั่งซื้อมาประมาณ300 บาทนะฮะ
340หรือ 300
จะมีใส่สแกนลายนิ้วมือแล้วก็ใส่รหัสด้วยนะ ว่างๆทำคลิปเล่นอยู่บ้านฮะช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนฮะก็เลยทำคลิปอยู่บ้านนะฮะวันนี้
มาหยอดเหรียญบ้างดิ เอาหยอดเหรียญมันไม่พูดอ่ะ
หลอดเหรียญบาทไม่พูด
นี่หนูหยอดเหรียญ5ลองหยอดแบงค์ดิ หยอดแบงค์มันจะพูดไหม เออ
ไปแล้ว
เอาปัดเอาตังออกทำไง
<laughs> เอาตังออกทำไงวะ ก็ใส่รหัสดิ
ไม่ลองเปิดดู
ลองกดดูสิไงวะ
ไม่รู้สิ เอามันพูดว่าอะไรล่ะ
ใส่นิ้วมือก่อน
ไม่ใช่
น่ะเห็นไหมใส่รหัสใส่นิ้วมือแค่นั้นแหละ จำรหัสได้ปะ
มันขึ้นสีแดงอ่ะ มันไม่ออก แล้วเปิดไงอ่ะ เดี๋ยวนะ มันไม่ถูกเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะฮะนี่ฮะรีวิวการตัวอย่างนะการใช้งานนะฮะ
คือมันต้องวางให้เต็มมืออะค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ขยับไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ วางไปเรื่อย
แล้วก็ใส่เนี่ย เอ๊ะ
ได้ละ เปิดปะ เปิดปะ
ได้แล้ว
โอ้เปิดได้แล้ว
นี่ทำเป็นด้วยล่ะ
มีอะไรวะ40 บาท เพิ่งใส่นะครับเพิ่งซื้อมา
ไอ้ เพิ่งลองดู เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปิดเนาะ
ปิด นั่นตรงนี้แถว
หน้าแบงค์พันมาหยอดนะ อะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ แล้วรหัสมันทำไมต้องเป็น000อ่ะ เดี๋ยวก็ใส่อย่างเงี้ยมันจะออกไหม
กี้ใส่นิ้วไหน
นี่ไง
ออกละ ไปละ
ต้องใช้ลายนิ้วมือนะนี่
เอ้ย โอ้ยกว่าจะออกได้แล้ว
ใส่ลายนิ้วมือนะถ้าลายนิ้วมือไม่ตรงก็ไม่ได้ โอ้ยมีเสียงปิดด้วยอ่ะ
ลายนิ้วมือใครเอาลายนิ้วมือเราแทน
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวไปแอบปั๊มลายนิ้วมือดีกว่า เฮ้ยอย่างนี้มันก็โดนปลดได้เดี๋ยวมันก็ถอดถ่านออกใช่ไหม แล้วคนอื่นเอานิ้วมือมาใส่อย่างเงี้ย
เออ เออทำไม
ก็ง่ายดิแต่คนไม่รู้
ก็อย่าพูดเต้
คนอื่นไม่รู้ไงเขาไม่รู้มีถ่านตรงนี้
แล้วก็ใส่กุญแจไว้สิ เรามาพูดอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเราต้องปิดก่อนนะ
ปิด
แต่ว่าต้องเอาไขควงไปแอบ
อันนี้เป็นกระปุกออมสินฮะใส่รหัสสแกนลายนิ้วมือนะใส่ถ่านก่อนฮะซื้อมาราคาเท่าไหร่นะ
300 กว่าบาท
300 กว่าบาทเป็นของเล่น
เกือบ 400
ของเล่นที่วันว่างๆ
ทำยามีที่เก็บตังค์ละ ไหนๆวันนี้มียอดเท่าไหร่วะกูยังได้แบงค์ร้อยมาหยอดอ่ะเอาแบงค์พันมาหยอดอ่ะ ใช่ ได้ไหม เออได้แล้วได้แล้ว เหมือนไอ้นี่เลยโดเรมอนน่ะ ตลกแม่งเล่นทั้งวันเลย
นั่งเล่นทั้งวันเลยนะปิดเปิดทั้งวันเลยนะ
เดี๋ยวนะ เนี่ยวันนี้หยอดอะไรดีอ่ะ ก็ท่าดีนะเนี่ย ห้ามแกะนะพอหยอดไป
แกะโคตรง่ายเลย ซื้อกระปุกไอ้นี่ดีกว่า
มันต้องมีลายนิ้วมือนะ
ถอดถ่านออกก็ได้แล้ว
ถอดถ่านออกก็ใส่ลายนิ้วมือหนูดิ ไม่งั้นก็ไม่ได้ ห้ามหยอดเหรียญหยอดแต่แบงค์ ต้องหยอดแบงค์ร้อยแบงค์พันนี่นะ จะได้เยอะๆห้ามแกะ
กระปุกออมสินใส่รหัส password ลายนิ้วมือสวยนะน่ารักดี
นั่นแหละ มีสีชมพู
ซื้อมา300กว่าบาทสั่งซื้อจากเน็ตมา
ชมพูด้วยสีส้มด้วย
โอเคฮะเดี๋ยวมีอะไรมารีวิวใหม่วันนี้มีของเล่นสนุกสนุกมาให้รีวิวชมกันนะครับ <laughs> วันว่างๆช่วงโควิดอยู่บ้านฮะถ่ายวิดีโอเล่นนะฮะ ลงคลิปทำคลิปสักหน่อย อัพคลิปสักหน่อยฮะไม่ได้อัพสักนานเลยช่วงขับมอเตอร์ไซค์งดเที่ยวก่อนนะช่วงนี้ฮะ <laughs> ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ฝากติดตามด้วยครับ